เอาส้มไปก่อนส้มขาย
เลือกก่อนนะคะ
เอาน้ำเปล่าสองขวด
น้ำเปล่าสองขวดนะคะ
ใส่ถุงไม่ได้อะลูก มันหกไงมันถ้าเกิดสิบบาทขึ้นไปจะมีถุงให้
น้ำเปล่าแช่เย็นสองขวด ตั้งไว้เดี๋ยวหยิบเอง อันละห้าบาทเลยค่ะสามชิ้นสิบห้าบาทค่ะเดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ เป็นเหมือนปีโป้เลยค่ะ เดี๋ยวรับตังค์ก่อนทอนก่อนนะคะ ทอนห้าบาทก่อนเดี๋ยวใส่ถุงให้ค่ะเดี๋ยวตก นี่ค่ะขอบคุณนะคะ
น้ำแดงไปก่อน ได้เลย รับของสิ รับของก่อน
นมชมพูจ้า ขอบคุณมากนะคะ ไมโลค่ะยี่สิบบาทค่ะแก้วเดียวนะคะขอบคุณค่ะจ้า
ไปมุกไง
อ๋อนึกว่าพี่จะรีบไปเลยแป๊บเดียวค่ะพี่
ได้เลยไม่จ่ายตังค์
มันร้อนเลยนะพี่รอสักครู่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แดงสิบบาทหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูหยิบป้ายสแกนให้ก็ได้นี่ค่ะเป็นสามสิบบาทค่ะของ
ของน้องด้วยนะ
แดงสิบบาทน้องผู้หญิงด้านหน้าก่อน โป๊กสิบนะคะ ขอบคุณนะคะ เอาแบบฝนมาตอนกลางคืนได้ไหมพี่นอนสบาย อ๋อคนยิ่งไปยิ่งสบายเลยพี่
ซี่ยี่ไหมหรือว่าโค้กสิบ ซี่สิบโค้กซี่ยี่สิบ
ไม่รู้
อะไรอีกมานี่อย่าไป ทางนี้ ในหลังร้านไม่ได้
เพิ่งมาค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะครับของหนู ได้เลยค่ะ ทอนสิบบาทนะคะนี่ครับตังทอนครับผม ขนมห้าบาทสิบบาทเลยค่ะเลือกดูก่อนได้จ้า สอบถามราคาได้นะคะ
พี่คะเอาไปลงลาวาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อถือกระเป๋า
มีสิบเจ็ดยี่สิบสามสิบค่ะพี่
เอายี่สิบครับ
ไข่มุกวิปครีมเพิ่มไหมคะ
เอาไหม
เอาไข่มุกเป็นยี่สิบห้านะคะ ชิ้นละห้าบาทจ้าห้าบาทค่ะ
อันนี้ห้าบาท
อันนั้นสี่สิบบาท เป๊ปซี่สิบบาทหนึ่งของหนูเป๊ปซี่ไหมคะ ของหนูยี่สิบบาทพอดีค่ะ เป๊ปซี่สิบบาทหนึ่ง
เพื่อนหนูเหมือนบอกว่าร้านนี้อร่อย
จริงเปล่าคะ <laughs> ถ้าเกิดไม่อร่อยทำไงล่ะทีเนี้ย
ไม่รู้ โยน เท่ กินต้องกินให้หมด หรือไม่ก็เหลือไว้ให้แม่
โอ้เดี๋ยวให้แม่ชิมด้วยนะให้แม่ดูว่าอร่อยเปล่า
ไม่อร่อยไม่เป็นไรกินกิน
ได้ค่ะไข่มุกวิปครีมไหมคะ ได้เลยค่ะ
อันนี้น้องไม่ใส่ไข่มุกไหม
ของน้องใส่ไข่มุกต่อจากแก้วนี้นะคะ อันนี้เป็นวิปครีมนะพี่นะ อันนี้ของเราครับ ขอบคุณค่ะน้องผู้หญิงด้านซ้าย ขอบคุณนะคะ